พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระผู้ช่วย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทุกวันอาทิตย์รายการของเราได้นำพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีมาแบ่งปันมาเป็นบทเรียนหนุนใจให้กับคุณผู้ฟังได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับทั้งนี้ประการหนึ่งที่เราใช้เพลงสดุดีก็เพราะว่าเราเห็นว่าดาวิดนั้นได้ใช้คำเพลงสดุดีนี้อธิษฐานวิงวอนนมัสการถวายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าทุกอย่างนั้นอยู่ในคำเพลงสดุดีนะครับดังนั้นทุกวันอาทิตย์รายการของเราจึงนำพระธรรมสดุดีมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้าโดยพระนามของพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดและโดยพระอานุภาพของพระองค์ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวการร้องทุกข์ของดาวิดที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะผู้ที่ถูกตามล่าโดยน้ำมือของกษัตริย์ซาอูลและกองทัพของท่านนะครับที่ต้องการอยากจะจัดการอยากจะเอาชีวิตของดาวิดจริงๆนะครับแสวงหาทุกวิถีทางในการที่จะกำจัดดาวิดแต่เราจะเห็นท่าทีของดาวิดว่าแม้เขาอยู่ในฐานะผู้ถูกล่าเหมือนกับเป็นเหยื่อนั้นนะครับดาวิดได้ถวายชีวิตของท่านอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกสถานการณ์ดาวิดเป็นนักอธิษฐานที่เราควรจะเลียนแบบและเรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตที่พึ่งพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจเหมือนกับดาวิดนะครับ ดังนั้นจึงหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้จะเป็นพรและเป็นกำลังสำหรับเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกก้าวหนึ่งขึ้นไปครับ คุณผู้ฟังครับและในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันในวันนี้ก็เป็นพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำอธิษฐานขอความเป็นธรรม ถึงหัวหน้านักร้องใช้เครื่องสายมัสคิลบทหนึ่งของดาวิด เมื่อชาวซีฟไปทูลซาอูลว่าดาวิดซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเราไม่ใช่หรือ ข้าแต่พระเจ้าโดยพระนามของพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด และโดยพระอานุภาพของพระองค์ ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอเงี่ยพระกันฟังถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ เพราะคนแปลกหน้าได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ คนไร้ความปราณีมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ พวกเขาไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในสายตา ดูเถิดพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของข้าพเจ้า องค์เจ้านายทรงอยู่กับบรรดาผู้ค้ำจุนชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้ความชั่วร้ายย้อนกลับไปสนองพวกศัตรูของข้าพเจ้า ขอทรงทำลายเขาโดยความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ด้วยความสมัครใจ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระนามของพระองค์ เพราะพระนามนั้นประเสริฐ เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากความทุกข์ยากทั้งสิ้น และดวงตาของข้าพระองค์มองเห็นพวกศัตรูแพ้ จบพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้เราอาจจะตั้งชื่อเรียกชื่อบทว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดก็ได้นะครับ เพราะว่าพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ดาวิดถูกกษัตริย์ซาอูลซึ่งอยู่ในฐานะพ่อตาของตัวเองนะครับตามไล่ล่าเอาชีวิตของลูกเขยเพราะความอิจฉาริษยาและกลัวว่าดาวิดจะมาแย่งชิงเอาบัลลังก์ของตนไป ทั้งๆที่ตอนนั้นซาอูลก็ถูกปลดจากตำแหน่งแล้ว และพระเจ้าได้ส่งให้ผู้เผยพระวจนะซามูเอลมาเจิมตั้งดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลแล้วนะครับและนอกจากนั้นเมื่อดาวิดหนีไปยังแผ่นดินซีฟและอาศัยอยู่ที่นั่นมีคนซีฟที่อยู่ฝ่ายกษัตริย์ซาอูลและอยากได้ความดีความชอบจึงใช้คำว่าคาบข่าวไปบอกแก่ซาอูลเพื่อจะให้ยกทัพมาจับดาวิดซึ่งเป็นการเพิ่มความทุกข์แก่ดาวิดมากยิ่งขึ้น แม้คนชั่วจะเสาะแสวงหาดาวิดคนของพระเจ้าเพื่อจะทำลายชีวิตเสีย แต่ดาวิดเองก็ยังเชื่อวางใจในความรักมั่นคงและการช่วยกู้ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับดาวิดได้กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าโดยพระนามของพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดและโดยพระอานุภาพของพระองค์ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ ดาวิดได้กล่าวถึงพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดซึ่งท่านรู้ดีว่า มีแต่พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยได้ เหมือนพวกสาวกของพระเยซูคริสต์ในสมัยคริสตจักรยุคเริ่มแรกนั้นเขาได้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าในผู้อื่นนั้นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นที่ช่วยให้รอดไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า คุณผู้ฟังครับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงแสนดีนั้นได้เงี่ยพระกรรณฟังคำวิงวอนทูลขอของคริสเตียนอยู่เสมอนะครับดาวิดได้อธิษฐานต่อไปว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอเงี่ยพระกรรณฟังถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ อาจารย์ยากอบก็ได้ยืนยันกับพี่น้องผู้เชื่อในคริสตจักรที่กรุงเยรูซาเล็มว่าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผล พร้อมกับยกตัวอย่างจากเอลียาที่เป็นคนธรรมดาแต่อธิษฐานด้วยความเชื่ออันแรงกล้าขอพระเจ้าให้หยุดฝนเป็นเวลาสามปีครึ่งก็เป็นไปตามนั้นแล้วท่านได้อธิษฐานอีกครั้งขอให้ฝนตกการอัศจรรย์ก็อุบัติขึ้นฝนก็ตกลงมา คุณผู้ฟังครับมีคำกล่าวเอาไว้ว่างูพิษนั้นไม่ร้ายเท่ามิตรทรยศ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ ดาวิดถูกตามล่าเอาชีวิต จนต้องหนีไปอยู่ตามหุบเขาและในถ้ำ และบางครั้งต้องไปอาศัยอยู่กับคนต่างชาติ ดาวิดรู้สึกแปลกใจที่คนที่ตามฆ่าท่านนั้นเป็นเหมือนคนแปลกหน้า เหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนเลยนะครับ แต่พระคัมภีร์ได้บอกถึงลักษณะที่เด่นชัดของคนที่ตามล่าดาวิดนั้นว่า เขาเป็นคนที่ไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในสายตา หมายถึงคนที่ไม่มีพระเจ้าและไม่มีความเกรงกลัวพระเจ้าเลยนะครับ ดาวิดได้อธิษฐานต่อไปว่า ดูเถิด พระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของข้าพเจ้า องค์เจ้านายทรงอยู่กับบรรดาผู้ค้ำจุนชีวิตของข้าพเจ้า ในพระคัมภีร์ข้อนี้หนุนจิตชูใจเป็นอย่างมากก็คือ เมื่อดาวิดถูกกษัตริย์ซาอูลไล่ล่าเอาชีวิต และให้ทหารจำนวนมากออกตามค้นหา ออกคำสั่งว่าเจอดาวิดที่ไหนก็ฆ่าทิ้งได้เลย ซึ่งแทนที่ดาวิดจะท้อแท้ใจ หมดหวัง หรืออาจจะชิงฆ่าตัวตายเสียก่อน แต่ว่าท่านได้ละสายตาของท่านจากบรรดาเหล่าศัตรู และมองขึ้นไปที่เบื้องบน เห็นพระพักตร์ของพระเจ้า และก็รอรับความช่วยเหลืออันมั่นคงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากนั้น ดาวิดยังมองเห็นถึงอนาคตของพวกศัตรูนะครับ ท่านกล่าวว่าความชั่วร้ายจะย้อนกลับไปสนองแก่ตัวพวกเขาเอง ซึ่งเหมือนกับที่เราเคยได้ยินคนที่กล่าวเอาไว้นะครับ ในภาษิตไทยบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองคนนั้น หรือให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว แต่ที่สำคัญในการที่คนอธรรมถูกลงโทษนั้น เนื่องมาจากความสัตย์ซื่อและความยุติธรรมของพระเจ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงเพราะความผิดบาปของพวกเขาเท่านั้น เมื่อกษัตริย์ดาวิดพูดถึงคนที่ต่อต้านนะครับ ท่านบอกว่าดวงตาข้าพระองค์มองเห็นพวกศัตรูพ่ายแพ้ แล้วท่านก็กลับมากล่าวถึงท่าทีของตัวท่านเองว่า ข้าพระองค์จะถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ด้วยความสมัครใจ ในพระคัมภีร์เดิมได้กล่าวถึงชนชาติอิสราเอล เขาจะนำสัตว์ที่ไม่มีตำหนิหรือไม่มีมลทินไปที่พลับพลาหรือที่พระวิหาร แล้วก็มอบสัตว์นั้นแก่ปุโรหิตด้วยใจยินดี เพื่อให้นำไปเผาบนแท่นบูชาถวายขอบพระคุณแด่พระเจ้า ในพระคัมภีร์ใหม่ได้กล่าวในทำนองเดียวกันนะครับว่าเปาโลได้ขอร้องให้คริสเตียนกระทำเช่นนั้นแด่พระเจ้าด้วย มิใช่การถวายสัตวบูชาแต่เป็นการถวายชีวิตของตัวเองนั้นเป็นเครื่องบูชาอาจารย์เปาโลกล่าวเอาไว้ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองว่า ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน ดาวิดได้กล่าวต่อไปว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ยกย่องพระนามอันประเสริฐของพระองค์ ซึ่งเราเห็นว่าจิตใจของดาวิดนั้นสรรเสริญพระเยโฮวาไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ดีหรือร้ายเกิดขึ้นกับเขานะครับมันตรงกันข้ามกับกษัตริย์ซาอูลกับพรรคพวกที่คอยเคียดแค้นอิจฉาริษยาและโหดร้ายต้องการทำลายคนอื่นเพื่อที่จะรักษาอำนาจรักษาบัลลังก์ของตนเองอย่างเดียวนะครับ คุณผู้ฟังครับคริสเตียนของเราก็ควรจะอยู่ในทำนองเดียวกันกับดาวิดในการดำเนินชีวิตก็คือขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะครับในพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดได้กล่าวเอาไว้ว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ ดาวิดได้กล่าวต่อไปว่าเพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากความทุกข์ยากทั้งสิ้น เราจะเห็นได้ว่าเมื่อดาวิดเชื่อวางใจในพระเจ้าและพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเจ้าการทรงช่วยกู้ก็มาถึงเขาในเวลาที่เหมาะสมนะครับ การช่วยกู้ให้พ้นจากภัยพิบัติในโลกนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นพระเยซูคริสต์ทรงช่วยกู้มนุษย์ให้พ้นจากความชั่วร้ายจากอำนาจของผีมารซาตานและบึงไฟนรก เราคริสเตียนจึงได้รับความรักความหวังสันติสุขและความรอดและชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับขอพระเจ้าจะทรงช่วยเราทุกคนให้เป็นนักอธิษฐานเหมือนกับดาวิดในทุกสถานการณ์ตระหนักว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนฝ่ายจิตวิญญาณอย่างแท้จริง และให้เรามอบถวายชีวิตของเรามอบกายจิตใจของเราแด่พระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่เอาไว้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ชาวซีฟนั้นเป็นคนในเผ่ายูดาห์เผ่าเดียวกับดาวิด แต่ก็เป็นผู้ที่ทรยศดาวิดไปบอกที่ซ่อนของดาวิดให้ซาอูล ดาวิดต้องเผชิญความทุกข์ยากจากคนแปลกหน้าคือคนหยิ่งผยองไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในสายตามุ่งเอาชีวิตท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ ดาวิดเข้าหาพระเจ้าและอธิษฐานต่อพระเจ้า การเข้าหาพระเจ้านั้นต้องเชื่อในพระนามของพระเจ้า คือเชื่อในพระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าทรงกู้ชื่อเสียงของพระองค์เองว่าพระองค์ทรงชอบธรรม ดาวิดเชื่อว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมพระองค์ทรงประทานความเป็นธรรม ดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนทรงประเสริฐทรงซื่อสัตย์ทรงยุติธรรมและทรงอานุภาพจึงสามารถช่วยกู้เขาให้รอดได้ ดาวิดขอความยุติธรรมและขอที่เขาจะเห็นศัตรูที่อธรรมนั้นพ่ายแพ้ไป ท่ามกลางปัญหาดาวิดไว้วางใจในพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า เช่นเดียวกันนะครับในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงข้อเจ็ดนั้นอาจารย์เปาโลจึงสอนให้เราอธิษฐานเมื่อเผชิญความทุกข์ร้อนให้อธิษฐานวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณล่วงหน้า แม้ปัญหาจะยังไม่ได้ถูกแก้เราก็ต้องมีความเชื่อว่าจะได้รับการแก้ไข จึงขอบพระคุณล่วงหน้าได้ ประโยคสำคัญก็คือผลจากการอธิษฐานนั่นก็คือสันติสุขที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์เช่นเราจะไม่คิดลบจะไม่ฟุ้งซ่านเกินเหตุอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับขอหนุนใจเรานะครับที่จะมีเวลาได้อธิษฐานเผื่อคนที่ถูกทรยศนะครับอธิษฐานขอความเป็นธรรมจากพระเจ้าและมอบไว้กับพระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมและนอกจากนี้เราก็สามารถอธิษฐานขอให้คนที่ทรยศนั้นกลับใจเสียใหม่เพื่อพระเจ้าจะสามารถอวยพรเขาได้เช่นกัน คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ขอพระเยซูโปรดนำหน้า ไม่ลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้า ข้าปลอดภัยถ้าเดินไม่ห่าง รักพระองค์ไม่รู้จืดจางโปรดจงโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า เมื่อความทุกข์ลำบากมาไกล ข้าก็อยู่ในที่ปลอดภัย ที่นั้นพ้นจากอันตราย ในพระองค์ข้าพึงอาศัย โปรดจงโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า โปรดนำจนนาทีสุดท้าย ทรงอยู่ด้วยข้าไม่กลัวตาย ข้าคงถึงสวรรค์บั้นปลาย แล้วที่นั้นน้ำตาเหือดหายโปรดจงโปรดนำอย่า ให้ข้าเดินลงจากทางขอ ทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า